นะ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลังปัตตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตาในเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลังปัตตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลังปัตตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลังปัตตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลังปัตตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ ต่อมาพระคาถาเงินล้านค่ะ สวด3จบ9จบแต่ว่าวันนี้พี่สวดกระหน่ำทั้งวันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าแบบมันเป็นเหมือนเป็นเพราะว่าเรากินของหวานเยอะหรือเปล่าไม่รู้วันนี้น้ำปวด หนักไปที่หัวสมอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติสามีนาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยะขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวา ต่อมาค่ะพระคาถาสุนทรีวาณีเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปสั้น